กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะฮะกระผมอาจารย์ป๊อปม.เกษตร กำแพงแสนนะครับ วัตถุมงคลนะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรเนี่ยก็มีการจัดสร้างเหรียญนะครับวัตถุมงคลเนี่ยหลายรุ่นนะครับ หนึ่งในนั้นที่ผมกำลังจะนำมาเสนอเพื่อนสมาชิกนะครับก็เป็นเหรียญ คงกระพันชาตรีไข่เล็กนะครับ นะรุ่นนี้เนี่ยจะมีการจัดสร้าง2ขนาดนะครับก็คือขนาดไข่เล็กก็คือขนาดมาตรฐานตามที่เพื่อนสมาชิกได้เห็นนะครับจากด้านบนสุดลงล่างสุดเนี่ยก็ประมาณ4เซนติเมตรนะครับ ส่วนคงกระพันชาตรีไข่ใหญ่ก็จะ ใหญ่กว่านี้นะครับเดี๋ยวมีวันหน้ามีโอกาสจะนำเสนอเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่ง คงกระพันชาตรีไข่เล็กเนี่ยทำการจัดสร้างนะครับเนื้อทองคำ36เหรียญตอก number ทุกเหรียญราคานี่ 4-5 แสน up ขึ้นไปนะครับตาม number ละกันตามความสวยความสมบูรณ์นะครับแล้วก็เป็นเนื้อเงิน เนี่ยจำนวนการจัดสร้างนะครับก็100กว่าเหรียญนะครับแต่ว่า เนื้อเงินเนี่ยนะครับราคาปัจจุบันก็อยู่ประมาณโซน 70,000 80,000 90,000 ก็ว่ากันไปนะครับ นวะจำนวนการสร้างน้อยกว่าประมาณ108เหรียญนะครับราคาก็ใกล้เคียงกับเนื้อเงินนะครับ 50,000 60,000 70,000 ตามความสวยของเหรียญนั่นเองแล้วก็เนื้อทองแดงจำนวนการจัดสร้างนะครับก็คือ500เหรียญนะครับ เหรียญที่เพื่อนสมาชิกกำลังได้ชมนี่ก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง ผิวนี่บอกว่าเลยว่าสวย นะครับ จมูกนี่ถือว่าจมูกนี่โด่งนะครับนะจมูกนี่โด่งเลยนะครับนี่ ผิวนะครับใน โทรศัพท์เนี่ยอาจจะดู drop นะดู drop จากผิวจริงผิวจริงจะเป็น ผิวแดงไฟนะครับ นะแต่ว่า โทรศัพท์ผมนี่ก็ทำให้ผิวเนี่ยของเหรียญเนี่ยดูมัน drop ไปนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะฮะ นี่เห็นไหมฮะผิวสวยนะจริงๆนะผิวแดง นะครับตรงเนี้ยแดงหมดเลยนะครับ แดงแดงค้ำๆอย่างนี้นะครับ ยิ่งซูมก็ยิ่งไอ้นั่นไปนะ ผิวนี่บอกไว้เลยว่าสวยมาก นะครับ นี่เหรียญนี่ผิวไฟลุ้งมากจริงๆแล้วผิวไฟกระจายเลยนะแต่ว่าเนื่องจากว่า เนี่ยตั้งแต่ผมใช้ iPhone เนี่ย การถ่ายรูปหรืออะไรจะไม่สวยผมปรับไม่เป็นนะ อาจจะเป็นเพราะการปรับมากกว่านะครับ โค้ด88เพื่อนสมาชิกดูให้เป็นนะโค้ด88แบบนี้นะฮะ8ตัวนี้ชี้12นาฬิกา8ตัวนี้ชี้ไปที่ประมาณ1นาฬิกานะครับไม่เหมือนกันนะคนละตัว นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะฮะด้านหลังเหรียญเนี่ยนี่ มาดูตรงนี้เนี่ยตรงด้านหลังเหรียญ เส้นบังคับพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับ นะถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราดูแล้วติดตานะรับรองว่าเพื่อนสมาชิกจะไม่เจอของเก๊อย่างแน่นอนนะครับ นะถามว่ามีของเก๊ไม่มีนะครับเพื่อนสมาชิกต้องบอกก่อนของเก๊นี่ระบาดพอสมควรนะครับนะหลายคนนี่โดนของเก๊ไปเยอะนะครับ นะ เหรียญนี้นะครับคงกระพันชาตรีไข่เล็กมาพร้อมกล่องเดิมนะกล่องเดิมนี่ครับ ที่ระลึก หล่อช่อฟ้าอุโบสถนะฮะหลวงปู่แผ้วปวโรวัดประชาราษฎร์บำรุงวงเล็บวัดรางหมันนครปฐมนะครับ นี่ครับผิวไฟแลบๆเลยนะครับ นี่ องค์นี้ผมเปิดให้เพื่อนสมาชิกเช่าบูชานะ ในราคาองค์ละ 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาท นะครับบอกไว้เลยว่าเหรียญจริงสวยกว่า ในวิดีโออีกเพราะว่าในวิดีโอเนี่ยผิวมันซีดไปนิดหนึ่งแต่ของจริงนี่แดงโอ้โหแดงกล่ำมากนะครับสนใจติดต่อผมได้นะฮะอาจารย์ป๊อปมเกษตรกำแพงแสนนะครับกับเหรียญคงกระพันชาตรีไข่เล็กนะครับ ในราคาองค์ละ 35,000 บาทนะครับ ID Line ก็ 0835533549 กับผมอาจารย์ป๊อปมเกษตรกำแพงแสนนะครับสวัสดีครับผม